สบายดีพี่น้องฟองไปแสุดสุดคนเนาะพบกับซ่องมาฟามหาเที่ยวจานโนเ่เซนเกาเ่าเซนเคยคลิปวิดีโอนี่เนาะมาฟามจะพาพี่น้องไปกินเฟอถ้วยห้อนอ่ามาฟากับบเคยกินจกก็คือดอกเฟอถ้วยห้อนนี่นะเนาะ <S <S คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่3สิงหาคมพี่น้องเดินเนาะ31เดือน12/2005เนาะ,ะเวลาประมาณ12โมงไปแต่น่าจะลงวันที่หนึ่งหรือวันที่สอง เดือนหนึ่งปีสะพัสสะฮกเลยนะเพราะว่าช่วงนี้ก็สีวุ่นท้ายคลิปปีใหม่แนะ่อันนี้เห็นเมียส่วนมากินเฟื่องเนาะก็เลยมาน้ำเพื่อนวหน้า,พาเาานานะพื่นมาเจนิก็ได้ว่าน้ำพนานะพี่น้องเลยเบ้าหลาวันได้นะครับผู้น้อยเฟื่องตั้งอยู่บ้านนาไซเลยพี่น้องนะจีซองรอดหรือว่านาไซตัวอนะไนีอยู่ใกล้สถานทูตญี่ปุ่น Okay. อันนี้มันใท็กสินทางหนองบอ่อนนะเลีเ้ยวซ้ายไปทางท่านหลวงที่จริงมันซอกแซกไปได้หลายทางพี่น้องนะแต่ว่าคำสิเลี้ยวทางซรายซะ บ้านเกา่าเล่นองบลวกกันเลยคือบ้านพนังงานห้องแถวเกา่าลมสีมังเทิงไม้ก็นางปิดงัวอยู่นี่ก็ไเลยช่วงนี้ราคาชิ้นหมูตลาดก,กับประมาณเจ็ดแปดสิบพันในพี่น้องหนึ่งกิโลชิ้นงัวประมาณแสนสี่แสนสามแสนสี่ประมาณ, 100, 40, 100, 40, มาณั้งราคานี่แม่นราคาอ่า ซิ้นแซบเลยพีน่น้องเดือนสิ้นเกียตเอ,อ๋อความหม่หฮานาเมือแรงนี่ก็มีการเข้าด้าวอยู่ที่ประตูไซน่ะแต่ว่าคิดนี่สินลงน้ำหลังมีการเข้าด้าวมีกิจกรรมต่างๆทั้หละเอ้าเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปทางสีสังวรเนาะข้างฮัน Yellow bookie. Yellow bookie. Yeah. Mm -hmm. The key is the กระทรวงการเงินกลุ่มกวดกาเนาะขอหอมเนี่ยเบิ่งดูฮันเฟื่อถ้วยแก้วเป็นจังไนเนาะอ่ฮันเฟื่อถ้วยดินน,นั่นนองเนาะถ้วยหินถ้วยห้อนโอ้ยบอคำก็ได้ออกมาหอมตัวไทม์ไลน์คาเฟ่นะพี่น้องเออเียวขัวเดีย๋ยวนี้เป็นวายุข้างสถานทูตญ,ญี่ปุน่น เขีนี่ก็เป็นโซนคนเวียดนามนะเะพี่น้องสี่สังวรเนี่ยหลวงปานสี่สี 4, ่สังวรน,นาไซเนาะจะอยู่ลายเป็นพิเศษเนี่ยห้างสวออยู่กกำ้ายมือเนาะแอมทิกเวียดเนาะ thực biệt đó thực cả miền này biết khui xin à oh. ngon nhiều à, ngồi ở đâu à, oh, ngon đâu? Ừ. Hmm. Today uh, mm. uh. I am night at Campo to go. Mm. Mm. Ừ, mm. mm. How? How? Mm. Ngồi ở đâu? Huh? inside or outside. Outside đâu. Inside. Mm. Outside.

ไม่พงวยพีคมีกวนคงเปียกซื้อคำรอยบาทให้เราพี่น้องนักคอแล้วไปเลยโอ้ยยากขึ้เรืะ

Một gì cho anh số hai. Một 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 số Pro Max số hai. Một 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 ไอเบิงเมนูไหนโดยเฟือพี่เฟื่อยยังนะเฟกมีมีมีเฟือย่ังไงเฟ่ยถวยฮอนเหรออันเฟืร์เหรอฮะเอาเฟ่์เฟื่ยก็เฟื่ยแอนบน vừa 2 trùi hòn. nhà thưa đây nè Một một chị Một chị Không biết. Một không? Hết tiền, hết tiền rồi nhá. เกินเนี่ยไอ้คงทิกคงโพสเอเดติงคงทิกคง,กคงเขาถ่ายเป็นเมนูอาหารพี่น้องสร้างเฟย์ไปส่งกันละเฟย์ถ่วยห้อนมาสนเสร็จเลยอือเฮ้ยอ้เฟอของแท้มาเลยพี่น้องเลยน,นี่กัมดัวเที่ย ฮอนคักเนาะฟดบวก,ก,กบวกไม่โถบวงกระไหนแล้วเจ้าอยู่ทิศเจ้าสิแล้วดีเก็บมันเบิ่คอยอะไรเราอ่ะพะโล่เบื่อคอย,อออคอยโอ้ดคักพี่น้องเป็นนามน้อยเฟอร์สิบัตดาเออเบิร์ตเบิร ปินมหาอายก็ได้อ่าปินมหาอโอเคโอเคเปิดรถเบอร์หนึ่งโอเคโอเคโอเคถ้วยหนึ่งหกสิบพันนะพี่น้องมีไข่ร้อมมีไข่มีซีนงวัวมีเส้นเฟอร์แบบเวียน,น,น,นเนาะจะบอกคือเฟอร์แบบลาวเขาด้ะเฟอร์แบบลาวเขาเลยอ,อ่า เส้นจ,จะเป็นแข็งๆนอยนึงเนาะอันนี้เส้นออนเราเทียแอรมาเราแอร์อ็เราให้บึ๊บแบกเนี้ยคงมัวจอเนี้ยเดี๋ยวจัดการเฟอร์น้่งกันกับพี่น้องถึงเวลากแล้ว どうぞ。<clears throat> <clears throat> down. Sim,

É Oh. God. แต่งในแทบลายอืมเทาแซบกระถือว่าโอเคพี่น้องแนละ้ถ้วยกันยังห้อนอยู่เลยนะสิบแป,ปานาทีแล้วอาว่าปานท่อรถพอดีนี่นะเห็นล้วหานอยู่สี่สัปดาหนี่ยนะเพื่อก็กินพเพื่อนเที่ยงใจได้รถซาดเพื่อนนะพอคำกระถือประทับธรรมดาเนาะมาลองซีมได้ เฟอชไข่หินฮอนเอาน้ำแกงใส่แล้วก็ต้มเลยพี่น้องฟดๆแล้วก็ยอมมาเลยฮอนครับอมัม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 ,ม,มทายวันที่30เดือน12ถึง15นะลงแล้วลงหลังปีใหม่ไปละประมาณหันกาแฟยอดเลยพี่น้องยอดปอกแป๊กปอกแปก๊กอยวยนน่ เดี๋ยวกาแฟเซอร์ปั้นนากาแฟยอดกันก็ชิได้กินบ่ามเนง่ายเเนาะนางล้มกันกินน้ำซาเบิด์สิบจอกยังยอดบ่เบิดนะกาแฟก็ไเด็นขนมากาแฟบนละเอียดนาเนาะขนกาแฟบนธรรมดาก็ลงไปอยู่ความหนาแน่นมันบ่บ่หลายปานเด็นนางกินนึงแล้วเอาไปต่อพี่น้องเลย่ายให้เบิ่ง เราก็มีหลายยี่ห้ออยูด้นเราเนี่ยกินเลโบกลเลโบเอนเนซี่เบลเจคเดนิวเต็ม bo, bo, AC, Bill, Daniel, Dame, อยู่เนี่ยมัมม,ม นี่ลูกมากินข้าวเนาะส่งลูกไปเข้าสำนักตอนเศร้าพ่อแม่เอามากินข้าวเบิด์ละเบิร์น้วนะพี่น้องไปหายดิเวร <c oughs> ประแรกแรกสร้างเนาะอขอบใจหลายเดอ้อว่าเัานเด้อ

พอกันแม่เลยพี่นังเนะใจเขตสีสังวรนาะปิงเงยดีเบิร์นเงยเจ็ดน่ะอืมเนี่ยบีห้ไยุ่งเงยเจ็ดนาใสสีสังวรติดต่อกันเนาะ ชุมสนเก่าในตำนานอันหาแสงแล้ากำไส้ยมืออน,นีอ่ะ้องกันบ้านนาใส